สวัสดีครับกับมหาคูโบต้าพาจ๊วดนะครับ ครับมื้อนี้พบกันอีกคือเก่านะครับ เหมือนเดิมมื้อนี้ฝากติดตามรับชมให้กำลังใจไปพร้อมกันนะครับมื้อนี้ไปจวดกันครับ สวัสดีครับกับวันที่แปดธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สามโมงเช้านะครับสามสิบเก้านาทีนะครับมื้อนี้ถือว่าเป็น ฤกษ์งามยามดีมื้อสันวันดีนะครับกับวันที่ แปดธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เมืองบั้งไฟโกยโสธรนะครับดินแดนนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟที่เลื่องชื่อลือชานะครับ อ่าสำหรับตรงย่างสางแป้นนะครับ เอฟซีไม้ไผ่หวานนี่เอ่ยชื่อนี่นะครับ หูทันทีนะครับ ของแจกของแถมก็ครบเซตเหมือนเดิมนะครับ ปั๊มลมเบียร์น้ำอัดลมคือเก่านะครับได้ทุกขั้นดันทุกเขตนะครับ บอขอกระแถมให้คือเก่านะครับใจดีนะครับ ผู้ซื้อขอหลายนะครับผู้ขายบ่ขาดทุนก็จัดให้นะครับ
เต้าเต้าเสียบก็อยู่ใน
ใส่รถนะครับ
รถยนต์
อ๋อ
มันจะมีหมวกเสียบแบต
สำหรับลูกค้ามือใหม่หัดขับ
ชาร์จแบต
บ่มี
นะครับ
บ่เคยขับเลยเดี๋ยว
มือใหม่บ่เคยขับนะครับบ่
อยู่กับทั้งนี้
เปิดให้เลย
รถกระซิ่งคนกระซิ่งนะครับมื้อนี้ของซิ่งมา
เออเมียนครับเปิดจริงถึงของ
นี่ครับนี่คือว่านี่
พอกันครับ <laughs>
เปิดมาจริง
จับนี่กด
การขึ้นนี่ถูกวิธีนะครับต้องขึ้นทั้งนั้น
มานี่
นะครับ
เลขหน้าจุดนะครับเป็นเลขห้าสิบก็ถึงถือว่าห้าสิบชั่วโมงเขาต้องโทรเขาไปศูนย์ละ
ถึงระยะเปลี่ยนถ่ายนะครับ
อืม
ระยะเปลี่ยนถ่ายรอบแรกในช่วงรับประกันแม่นก็
ห้าสิบห้าสิบชั่วโมงรอบแรก
ห้าสิบ
อ๋อ
จะมี
ชั่วโมงแรกนะครับ
มันจะมีกองกับน้ำมันเครื่องสองอย่าง ถ้าเกิดโชว์ปุ๊บอย่างใดอย่างหนึ่งโชว์เนาะ
ครับ
สมมติรูปแบตเตอรี่โชว์แสดงว่า ไฟชาร์จเขามีปัญหาระบบไฟชาร์จเขาไฟบ่ชาร์จเข้าหม้อจังซี่นะ
อืม อ๋อ
เราควรดับเครื่องแล้วหาสาเหตุแก้ไขก่อนใช้งาน แล้วก็ตัวนี้คือกัน
โทรหาเซลล์
นี่
ตัวนี้คือน้ำมัน
แรงดันน้ำมันเครื่อง
อืม
ถ้ามันโชว์ขณะที่
แรง
รถเฮาเครื่องมันติด แสดงว่าแรงดันน้ำมันเครื่องเฮามันต่ำหรือว่าน้ำมันเครื่องเฮาอาจขาด
อ๋อ
นะครับเฮาก็
อืม
ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับให้น้ำมันมันนอนลง เฮาก็ไปเอาการวัดวัด ถ้ามันขาดเฮาก็เติมให้ได้ระดับบัดเทื่อนี้ขณะรถเฮาออกตัวไปแล้วห้ามแช่เด็ดขาดนะครับตัวนี้
ขาด
แมน
สิเบิด
แมนเขาจะใส่หนึ่งคือหยุดรถนะครับมันจะต่างจากรถยนต์คือหมองนี้ คือเขาสิเหยียบเบรกมันสิบ่อยู่เลย ครับนี่ละผมก็บ่
ขับไปไถอีหลีอาทิตย์หนึ่งมันก็ได้แล้วได้ห้าสิบชั่วโมงแม่น
แม่น เออ
ซอยจูเด้อมื้อนี้นี่แซ่บๆนี่อาหารนี่
อ๋อ
อ่าจวดจวดนี่โอ้ยผมตายบ่เรื่องตอนนี้กำลังไป แนะนำวิธีการใส่งานจริงนะครับอยู่ที่ ตรงไงปลายหน้านะครับมื้อนี้อ่าเพิ่นอยากลองใส่งานจริงนะครับ หลังจากฟังทฤษฎีแล้วนะครับ อยากเบิ่งว่าใส่งานจริงสิเป็นจังไดนะครับ จัดให้เลยนะ ที่ลูกค้าแล้วนะครับ
ที่ว่าเลยล่ะ
ไปลองใส่เบิ่งนะครับ ลองวิชาเบิ่งนะครับ อ่า
เบิ่งเด้อ
หลังจากเพิ่นเปิดหน้างานนะครับ แต่ว่าเฟืองจะหนาแน่นะครับ ต่อเฟือง ตัวนี้คือ ให้เห็นว่าการใส่งานจริงนะครับ
เอาแต่นี่ นั่นละอยู่ข้างหน้าเขาเห็นจังซี่
อ่าการไถนานะครับ
แต่คนเขาไป
ใส่สองกระต่ายนะครับ สองกระต่าย อ่า ห้องกันไถนะครับ ที่เฮาไถนะครับ แต่แถวนี้จะเป็นดินทรายนะครับ ไถก็จะเข้าง่ายแน่นะครับ แล้วก็เข้าดีนะครับ เพราะว่าดินจะซุ่มนะครับ ปลูกบักแตงโมนี่สุดยอดเลยล่ะครับ แบบนี้ดินซุ่มๆ เป็นดินทรายนะครับ แบบนี้ ขอบคุณนะครับสำหรับ ทีมงานมหาพาจ๊วดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ การติดตามการรับชมนะครับ ตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณสำหรับ สี่ร้อย ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ อ่า สำหรับทีมงานมหาคูโบต้าพาจ๊วดนะครับ ขอหน่อยให้หลายนะครับ ว่าแต่ขายแล้วบ่ขาดทุนนะครับ จบทุกขั้นดันทุกเกตนะครับ ฝากติดตามนะครับ รับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ติดถามเรื่องราคาหรือว่าโปรโมชั่นนะครับ ต่างๆ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หลอกถามราคาได้ หลอกถามส่วนลดได้นะครับ บ่ซื้อบ่เป็นหยังบ่ซื้อบ่ว่ากันนะครับ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าจะไปจวดอยู่ไสนั่นนะครับ ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปนำนะครับผม สวัสดีครับ ป้ายไทย